รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับเช้าๆแบบนี้พบกับเรื่องแรกบอกเล่าข่าวกฟกกฟกเดินหน้าของงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสีธนาคารรัฐกรรมาธิการเห็นชอบเสนอสภาอนุมัติงบเพื่อดำเนินการประเด็นการอนุมัติแผนโครงการฟื้นฟูอาชีพเปิดใจเลขาธิการสำนักงานกองทุนและผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ต่อไปนี้เป็นเนื้อหาในรายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าๆแบบนี้หกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้าเวลาดีๆแบบนี้ที่ช่อง Nation TV ยี่สิบสองแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับรายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงถ้าเปิดเมื่อไรปั๊บก็ถึงเรื่องพี่น้องเกษตรกรสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทันทีครับ วันนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องราวของปลาสลิดบางบ่อแต่ต่อไปนี้ครับเป็นเรื่องราวเนื้อหาของเริ่มต้นรายการนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องบอกเล่าข่าวกวกจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมได้เลยครับ
เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุล นายสำเริงปานชาติ คณะกรรมการบริหารกฟก นายสมยศพิรานคำ รองเลขาธิการ นายมนัสวงจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ และนายประพฤติปิยการ รักษาการหัวหน้าส่วนจัดการหนี้สาม ร่วมประชุมชี้แจงต่อคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ โดยมีนางสาวแนน บุญธิดาสมชัย ทำหน้าที่เป็นประธานที่ประชุม และมีนายองค์การชัยบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะรองประธาน ร่วมให้ข้อมูลต่อที่ประชุม ผลการประชุมคณะกรรมาธิการมีความเห็นร่วมกันว่า จะช่วยผลักดันแก้ไขปัญหาหนี้สี่ธนาคารรัฐ เนื่องจากเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรที่มีปัญหาหนี้สินอย่างมาก โดยในการประชุมครั้งต่อไป จะเชิญสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาให้ข้อมูลประกอบการพิจารณา และจะสรุปเรื่องเสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเสนอรัฐบาลพิจารณาดำเนินโครงการดังกล่าวต่อไป และเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางรัชดาพรแก้วสนิท ประธานกรรมการบริหาร นายยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุล นายสำเริงปานชาติ รองประธานกรรมการบริหาร นายสกายพิมพ์บึง เลขาธิการกฟก นายมนัสวงจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ และนายพานุพันธ์บำรุงสุข หัวหน้าส่วนปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ร่วมประชุมชี้แจงต่อคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติอีกครั้ง ผลการประชุม คณะกรรมาธิการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ได้รับงบประมาณตามที่เสนอขอ โดยจะนำมติดังกล่าวเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อรับทราบมติครั้งล่าสุดของวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไป
เรื่องราวดีๆแบบนี้มีเห็นในรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงครับช่วงหน้านะครับจะเป็นการเปิดใจของเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูครับท่านสกายพิมพ์บึงนะครับและก็อีกท่านหนึ่งครับท่านประยงอัตจักรท่านเป็นผู้ในการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับท่านบอกว่าจะต้องลุยกันหลายๆเรื่องการอนุมัติแผนโครงการฟื้นฟูอาชีพก็เช่นกันครับวันนี้นะครับต้องพูดเรื่องนี้นะครับช่วงหน้าเต็มอิ่มด้วยเนื้อหาและที่สำคัญที่สุดครับปลายตรงนี้นะครับเราจะเจาะเรื่องนี้เพราะว่านี่คือโครงการฟื้นฟูอาชีพเช่นกันพักไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ
เราจะให้แต่ละคนที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยให้ข้อมูลพื้นฐานเรา มีที่นาอยู่เท่าไหร่ มีแรงงานเท่าไหร่ มีหนี้สินอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเอาทั้งหมดนี้มาร่วมวิเคราะห์กัน ทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พร้อมใส่ใจดูแลพี่น้องเกษตรกรไทยทุกราย จึงฝากถึงกลุ่มเกษตรกรก่อนดำเนินการขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร ควรเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
การขึ้นทะเบียน กับกฟกเนี่ยมันจะมีสองขึ้นทะเบียน ขึ้นทะเบียนที่หนึ่งเขาเรียกขึ้นทะเบียนองค์กร ขึ้นทะเบียนที่สองเขาเรียกขึ้นทะเบียนหนี้ ทีนี้หลังจากขึ้นทะเบียนกลุ่มแล้วเนี่ยถ้าคนในกลุ่มนั้นมีหนี้เป็นหนี้ในระบบนะ เราก็ให้เกษตรกรแต่ละคนก็ไปขึ้นทะเบียนหนี้ไว้คู่กันไป
ทั้งนี้สามารถขอคำแนะนำได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดของท่าน เพื่อทำให้การขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรของแต่ละกลุ่มเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
เข้าสู่ช่วงของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงครับเช้าๆแบบนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกโปรดทราบครับวันนี้ผมอยู่กับผู้บริหารระดับสูงของกองทุนฟื้นฟูท่านศักดิ์ไกรพิมพ์บึงครับท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับวันนี้นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านประยงอัตจักรครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของกองทุนที่สำคัญที่สุดครับทั้งสองท่านมาพูดวันนี้นะครับเพราะว่าเรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันใหญ่มากนะครับเรื่องแผนต่างๆมากมายวันนี้จะเป็นพูดเรื่องการอนุมัติแผนโครงการฟื้นฟูอาชีพครับถามท่านเลขาธิการก่อนครับวันนี้นะครับเรื่องของแผนฟื้นฟูนะครับภาพรวมในฐานะเป็นผู้บริหารองค์กรนะครับ ท่านอยู่ในนโยบายท่านมีมุมยังไงบ้างที่จะมีการกำหนดทิศทางนะครับและหลักเกณฑ์ในการดำเนินการร่วมกับคณะกรรมการที่ท่านมีอยู่ครับ
ครับพี่เป้ครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ
ครับ
ในการฟื้นฟูอาชีพเนี่ยเป็นหัวใจของกองทุนตามที่กฎหมายฉบับนี้กำหนด หลักการในการที่จะฟื้นฟูเนี่ยก็คือในบทบัญญัติของกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าเกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นองค์กร พอรวมกลุ่มกันแล้วกองทุนจะไปสนับสนุนถ้ายังทำงานไม่เข้าขากัน หรือว่ายังไม่มีความเข้มแข็งก็จะให้การสนับสนุนเรียกว่าพัฒนา
อืม
ศักยภาพองค์กร
ครับ
จากนั้นเมื่อมีความพร้อมก็จะก้าวเข้าสู่การฟื้นฟูอาชีพคือการผลิตขั้นพื้นฐาน ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นการเลี้ยงสัตว์ ถ้าเป็น พืชก็เป็นการปลูก ถ้าเป็นอันที่สองก็คือ เป็นโครงการหรือแผนโครงการในเรื่องของการรวบรวมผลผลิตก็ได้
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการแปรรูปก็ได้ แล้วเป้าหมายสุดท้ายคืออยากจะให้ไปถึงการตลาด ในสินค้าเกษตรหรือที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรก็ได้ คราวนี้หลักในเรื่องของการฟื้นฟูภายใต้วัตถุประสงค์หลักตัวนี้ การฟื้นฟูเป็นการฟื้นฟูโดยองค์กรที่ผมนำเรียนแล้วว่าที่จะต้องเกษตรกรต้องรวมตัวกัน ตอนนี้กองทุนมีสมาชิก ห้าหมื่น กว่าองค์กร
ครับ
เกษตรกรในระบบเนี่ยประมาณห้าล้านกว่า
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงณวันนี้เนี่ย เรามีการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพไปแล้วเนี่ย หมื่นกว่าองค์กรประมาณ หมื่นหนึ่งพันร้อย เศษ
อืม
เดี๋ยวทางสำนักฟื้นฟูจะให้รายละเอียด ในปีที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการในเรื่องของการฟื้นฟู มีแผนและโครงการที่เกษตรกรยื่นเสนอเข้ามา ถ้าโครงการขนาดย่อมหรือว่าขนาดเล็กที่ไม่เกิน ห้าแสน อันนี้ก็อยู่ในอำนาจเลขาธิการที่จะอนุมัติ แต่ถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่ กองทุนฟื้นฟูเคยให้การสนับสนุนโครงการรวบรวมผลผลิตและการตลาดมีมูลค่าถึง สิบห้า ล้านบาทให้กับองค์กรเกษตรกร การส่งเสริมการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพ ภายใต้กิจกรรมที่ผมได้เรียนไปสักครู่นี้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนเนี่ยเข้าใจดีว่าจะต้องทำยังไง
อืม
ในทุกกิจกรรมทุกรูปแบบเนี่ยจะต้องยื่นต่อสำนักงานสาขาจังหวัด ซึ่งจะมีกระบวนการกลั่นกรองก็คืออนุกรรมการจังหวัดเกษตรจังหวัดดำเนินการอยู่แล้วคราวนี้ถามว่าสิ่งที่จะทำที่ผ่านมาเนี่ยโอเคละตอนนี้เรากำลังติดตามสนับสนุนเพื่อให้มีการต่อยอดหรือเพื่อจัดหาระบบมารองรับที่ดีขึ้นกว่านี้
อืม
รวมทั้งการจัดหาการตลาดในกรณีที่มีการผลิตนะครับ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ทิศทางของกองทุนเนื่องจากในระหว่างรองบประมาณ ผมก็เรียนไปยังพี่น้องเกษตรกร ทุกองค์กรที่ได้ยื่นแผนเพื่อเรารับงบประมาณปี หกห้า ว่าขณะนี้เราได้เสนอของงบประมาณงบกลางตามมติคณะกรรมการกองทุน ขั้นตอนอยู่ที่การพิจารณาของ สำนักงบประมาณเพื่อนำกลับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในเบื้องต้น
อืม
ก่อนที่จะส่งกลับมาแล้วนำเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบต่อไป ดังนั้นทุกแผนทุกโครงการที่ส่งเข้ามาเนี่ย ที่ยัง ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการอนุมัติก็ถือว่าเป็นต้นทางของความต้องการเพราะว่าการของงบกลางเนี่ยจะต้องมีใช้คำว่ามีหน่วยที่ว่าผู้รับขอรับคือใคร จะไปทำกิจกรรมอะไร งบประมาณเท่าไหร่และก็ทำที่ไหน ก็คือมีข้อมูลทางซึ่งภาษางบประมาณบอกว่าจะต้องมีข้อมูลทางกายภาพมารองรับดังนั้นเรียนพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูทุกท่านทุกองค์กร ที่ยื่นแผนและโครงการเข้ามาแล้วจะต้องได้รับการพิจารณาในส่วนที่สองอันนี้ สมาชิกเรา ห้าหมื่น กว่าองค์กรเนี่ยเข้าถึงกองทุนแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
อีกหลายหมื่นเนี่ยผมก็ขอเรียนย้ำว่าผมให้นโยบายกับทางสำนักฟื้นฟูว่าจะต้องเร่งติดตามให้พี่น้องเกษตรกรที่ ประสบปัญหาต้องการการฟื้นฟูภายใต้ท่านมาขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยได้ทำแผนและโครงการภายใต้องค์กรที่ท่านสังกัดภายใต้คำชี้แนะของสำนักงานและอนุกรรมการจังหวัดเพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูท่านจะทำกิจกรรมอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรเนี่ยผมเชื่อว่าภายใต้ความสามารถของเกษตรกรการปลูกข้าวการผลิตวัตถุดิบผลิตอาหารไม่มีใครเก่งเกินเกษตรกรถ้าผลิตเพื่อบริโภคเพื่ออยู่เพื่อกิน ส่วนที่หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องการตลาดถ้าผลิตมากเกินเกินตลาดก็ถือว่าเป็น oversupply ก็ฝากว่าเราพร้อมที่จะสนับสนุนในกิจกรรมฟื้นฟูอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกของเราครับ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับมาถึงท่านประยงมั่งนะครับท่านประยงอัศจรรย์นะครับที่ต้องคลุกเข้าไปเจาะลึกมากกว่าเดิม
ครับ
เรื่องของการฟื้นฟูนะครับแล้วก็การพิจารณาแผนฟื้นฟูในช่วงปีงบประมาณนี้นะครับ มีแนวทางยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีแนะนำท่านเกษตรกรสมาชิกยังไงบ้างนะครับบอกนิดนึงครับ
คืออย่างนี้นะครับก็ขอบคุณครับทิเป้ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอย่างที่เราทราบว่าได้มีการมีการอนุมัติแผนโครงการมีอนุการอนุมัติโครงการนะครับวงเงินสามร้อยกว่าล้านบาทในปี ในปี สองห้าหกสี่นะครับแล้วก็เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการที่พี่น้องเป็นผู้เสนอเข้ามาซึ่งในฝั่งของ ผู้บริหารนะครับโดยเฉพาะกรรมการบริหารท่านเลขาธิการก็คือว่าโครงการที่เสนอเข้ามามีหลายขนาดนะครับโครงการซึ่งในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยโครงการที่มี งบประมาณเรามีไม่เยอะมากนะครับเรามีสามร้อยกว่าล้านนะครับทางกรรมการบริหารก็มีความเห็นว่าอนุมัติโครงเอาโครงการที่ไม่มีขนาดใหญ่เอาโครงการเล็กพูดง่ายๆนะครับมา
ครับ
มาพิจารณาอนุมัติก่อนนะครับอันนั้นก็คือตัวที่ได้มีการพิจารณาอนุมัติไปในปีในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งท่านเลขาธิการได้พูดถึงเรื่องของการเสนองบกลางนะครับวันนี้เองเนี่ยในส่วนของความต้องการของพี่น้องเกษตรกรที่เสนอโครงการมาที่ยังค้างการพิจารณาอยู่ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย โครงการที่เสนอมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นงบประมาณรวมกันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับอันนี้คือตัวเลขเป็นความต้องการนะไม่ใช่ตัวเลขที่เราจะ
อืม
จะจะได้สามารถอนุมัติได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับกองทุนฟื้นฟูเนี่ยหลักใหญ่ของกองทุนฟื้นฟูก็คือว่าเรื่องการฟื้นฟูเป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรเป็นคนที่จะต้องเป็นคนคิดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาภาคเกษตรเราล้มเหลวเพราะคนอื่นมาส่งเสริม วันนี้เราไม่ต้องการให้ใครมาส่งเสริมเราต้องการคิดกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเสนอโครงการเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรที่จะเสนอโครงการมาไม่ว่าโครงการที่เสนอมาอยู่ในมือเราวันนี้นะครับก็พร้อมที่จะพิจารณานะครับพร้อมที่จะพัฒนาและพิจารณาในในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในขณะเดียวกันองค์กรที่ยังไม่ได้เสนอนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่มีสมาชิกในองค์กรได้รับการจัดการหนี้จากกองทุนไปซึ่งในกฎหมายในระเบียบในหลักเกณฑ์เนี่ยกำหนดไว้บังคับไว้ว่าจะต้อง เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู นะครับเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูคืออะไรก็คือสิ่งที่พี่น้องเป็นคนคิดนั่นแหละนะครับว่าท่านจะฟื้นฟูตัวเองยังไงที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องดีขึ้นมีเงินดำรงชีวิตมีเงินชำระหนี้เก่ามีเงินชำระหนี้ใหม่มีเงินใช้ในการดำรงชีวิตอย่างอย่างอย่างมีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางที่อยากจะ เกริ่นให้พี่น้องได้ได้ได้เข้าใจในเบื้องต้นตามนี้ครับ
ท่านเลขาถามนิดนึงก่อนที่จะพักเบรกนะครับเราก็เลยถามบทสรุปนะครับมีจะเพิ่มเติมอะไรไหม
คือส่วนที่อยากจะเพิ่มเติมผ่านไปยังพี่น้องเกษตรกรสมาชิกนะครับว่า ในเรื่องของการทำโครงการหรือแผนฟื้นฟูนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่ามีองค์ประกอบในส่วนของสำนักงานสาขาพร้อมให้การสนับสนุนแล้ว
ครับ
หลักของการฟื้นฟูภายใต้เงินที่กองทุนเข้าไปสนับสนุนเนี่ยท่านทึ่งมีปัญหาเรื่องของหนี้สินอยู่อะไรก็แล้วแต่ เมื่อท่านทำการฟื้นฟูมีรายได้จากการฟื้นฟูอาชีพมันก็คือการแก้ปัญหาไม่ให้เกิดสภาวะของหนี้ซ้ำซ้อนอีก
หนี้สิน
ครับ
อันนี้ก็ขอเรียนฝากว่ากองทุนเราขึ้นทะเบียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีพี่น้องซึ่งเป็นแกนนำหลักที่เรียกร้องกฎหมายฉบับนี้แต่พอกฎหมายประกาศใช้มีผลและจะเกิดคุณูปการภายใต้กองทุนจะเข้าไปช่วยเหลือแล้วเนี่ยท่านไม่ได้มาใช้สิทธิ์ตรงนั้นท่านไม่ได้นำสมาชิกเข้ามาใช้สิทธิ์ท่านในฐานะผู้นำองค์กรกรรมการองค์กรขอเรียนฝากว่าท่านต้องช่วยให้พี่น้องเกษตรกรในองค์กรของท่านเข้าสู่การฟื้นฟูภายใต้กิจกรรมที่เราเข้าไปเตรียมความพร้อมและสนับสนุนท่านครับ
การฟื้นฟูเนี่ยทั้งประกอบไปด้วยหรือว่าต้องทำยังไงบ้างครับท่านประยงครับ
คือถ้าเป็นเครื่องมือที่เราออกแบบไว้นะครับ
ครับผม
ก็เบื้องต้นเนี่ยเราจะเราจะให้แต่ละคนที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยให้ข้อมูลพื้นฐานเรานะครับเราเรียกว่ามีมีแบบแบบหนึ่งเขาเรียกว่าแบบขอคอหนึ่งทับสามก็คือแบบข้อมูลพื้นฐานของเกษตรกรเรานี่แหละมีที่นาอยู่เท่าไหร่มีแรงงานเท่าไหร่มีหนี้สินอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเอาทั้งหมดนี้มาร่วมวิเคราะห์กันนะครับว่า ทรัพยากรเรามีอยู่อย่างนี้หนี้สินเรามีอยู่อย่างนี้เราจะหาทางทำอย่างไงที่จะทำให้เราสามารถที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในในการประกอบอาชีพอันนี้คือเครื่องมือนะเพราะฉะนั้นเมื่อเอาข้อมูลมานั่งรวมกันก็มานั่งคุยกันต่อว่าเราจะดำเนินการอย่างไร
อืม
ซึ่งถ้าคิดไม่ได้หรือว่ามีความรู้ไม่พอในบางเรื่องบางราวเนี่ยสำนักงานสาขาอนุกรรมการจังหวัดลงไปช่วยเป็นคนช่วยทำให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนคือกว่าเพื่อจะให้เกิดโครงการขึ้นมาหรือเกิดกิจกรรมขึ้นมา เรื่องคิดเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยห่วงเพราะว่าพี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะทำอะไรนะครับแต่ประเด็นที่เราจะต้องให้สาขาเข้าไปช่วยหรืออนุเข้าไปช่วยหรือภาคีความร่วมมือเข้าไปช่วยก็คือการทำความคิดนั้นลงไปในกระดาษหรือในแผนอันนี้เป็นเรื่องที่ พี่น้องเกษตรกรจำนวนมากอาจจะอาจจะไม่ชอบตรงนี้หรืออาจจะไม่ถนัดตรงนี้อันนั้นก็ให้ปรึกษากับสำนักงานสาขาเพื่อที่จะเอาความคิดของทุกคนของสมาชิกเนี่ยลงไปใส่ในตัวกระดาษนะครับเพื่อจะให้ กระดาษเนี่ยเป็นแบบเสนอแผนโครงการมันมีแบบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ก็เข้าใจพี่น้องเกษตรกรในเรื่องการเขียนแต่แต่แต่ก็สำนักงานพร้อมที่จะช่วย
งบประมาณที่แล้วเนี่ยกองทุนโดยสำนักงานได้จัดงบประมาณเพื่อให้สำนักงานสาขาและอนุกรรมการจังหวัดลงไปพบพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มเลย
ครับ ครับ
เรียกว่าลงไปพัฒนาถึงบ้านไปเตรียมความพร้อมในกลุ่มด้วยว่ากลุ่มนี้ท่านจะทำเรื่องอะไรกิจกรรมอะไร
อืม ครับ
ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ถึงขนาดนั้นก็คือพี่น้องเองเนี่ยก็ยังให้ความสนใจค่อนข้างน้อย
ครับ
ครับ
เพราะว่าความเชื่อมั่นมันไม่เกิดหรือว่ากลุ่มที่รวมกันไว้เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
มัน
เกาะกันไม่ติด
มันล้า
อืม
มันล้าวัน
มันล้า
ครับ
นี้ก็ขอเรียนฝากว่าท่านอย่าล้าจงร่วมมือกับกองทุนเพื่อใช้สิทธิ์ของท่านครับ
ครับ ครับ
อืมโอ้โหคุณผู้ชมครับเต็มอิ่มแน่นอนนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรสมาชิกโดยตรงนะครับนี่คือมุมมองจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับต้องขอขอบคุณ ท่านสกายพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับท่านประยงอัธจักรผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับท่านบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องฟื้นฟูเป็นยังไงบ้างเรื่องของการแนวทางของปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็อธิบายชัดๆนะครับช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านและพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ คุณผู้ชมครับ ปลาที่ผมถืออยู่ตรงหน้าคือปลาหอมนะครับกิโลละเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
คือปลาสลิดบางบ่อเนี่ยมันดังไปไปทั่วโลกนะ
ครับ
จริงๆก็คนก็เอาชื่อปลาสลิดบางบ่อไปแต่ปลาสลิดบางบ่อจริงๆคือต้องเป็นปลาหอม
อืม
ที่กลางหางแผ่
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจับมือสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ลงนามบันทึกความร่วมมือในการเผยแพร่ความรู้และช่วยเหลือทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนายสแกพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเปิดเผยว่า การลงนามครั้งนี้เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทั่วประเทศโดยสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ให้จัดทนายความอาสาที่มีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายให้คำปรึกษาแนะนำต่อปัญหาข้อกฎหมายประจำสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรประจำจังหวัดซึ่งการลงนามความร่วมมือดังกล่าวกองทุนหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือด้านการทำนิติกรรมสัญญาบนพื้นฐานความเสมอภาคและเป็นธรรมต่อเกษตรกรสมาชิกเพื่อช่วยเกษตรกรที่ขาดความรู้ด้านกฎหมายถูกเอารัดเอาเปรียบด้านสัญญาที่ไม่เป็นธรรมจากเจ้าหนี้รวมถึงการติดตามทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรมได้
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอา
เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงครับผมเดินทางมาที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการมาหาถึงจุดนะครับเรื่องของการอนุมัติแผนโครงการฟื้นฟูอาชีพครับผมอยู่กับท่านช่ำช้อยผู้สว่างหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ท่านประเชิญชัยพัฒน์เกิดนะครับท่านเป็นประธานกลุ่มคลองสวนพัฒนาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็คุณบุญสมบานเย็นครับเกษตรกรสมาชิกกลุ่มคลองสวนพัฒนาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับทำไมมาที่นี่นะครับสลิดบางบ่อเต็มไปหมดเลยนะครับเล่าสู่ให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ก็คือว่าในจังหวัดสมุทรปราการนะคะมีสมาชิกที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยอยู่ เก้าสิบ องค์กรจำนวนสมาชิกอยู่ประมาณ เก้าพัน รายเศษนะคะ มีคนที่ได้รับการจัดการหนี้แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย งบประมาณอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านบาท ทีนี้เนื่องจากว่ากลุ่มคลองสวนพัฒนาเกษตรกรเนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับการจัดการหนี้เยอะ แล้วสำนักงานเนี่ยค่ะมีนโยบายที่สนับสนุนกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการจัดการหนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามพรบกองทุน ทางกลุ่มเนี่ยค่ะก็เลยประสานสำนักงานเพื่อที่จะของงบประมาณในการที่ไปฟื้นฟูอาชีพปลอดดอกเบี้ยค่ะ
ต้องถามประธานกลุ่มคลองสวนพัฒนาท่านประเชิญชัยพัฒน์เกิดนิดนึงว่าทำไมถึงรวมกลุ่มกันเกิดขึ้นนะครับได้มาคุยกับทางสำนักงานกองทุนยังไงนะครับ
ที่รวมกลุ่มเนี่ยเนื่องจาก พี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้นะครับ ก็มีพรบกองทุนฟื้นฟูเข้ามาก็จึงต้อง รวมสมาชิกเพื่อใครจะเข้าร่วมไหมเพื่อเพื่อเพื่อซื้อหนี้ซื้อหนี้เสร็จแล้วต้องมาฟื้นฟูอาชีพตามพรบกองทุนฟื้นฟูเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้ามาร่วมแล้วก็ได้ซื้อหนี้ไปส่วนหนึ่งก็ ที่เหลือก็เอามาคุยกันเรื่องกองฟื้นฟูอาชีพนะครับพอได้ฟื้นฟูอาชีพชุดนี้ก็ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งที่ให้พี่น้องเกษตรกรได้มีเงินปลอดดอกเบี้ยใช้นะครับ
สมาชิกกลุ่มเยอะขนาดไหน
ช่วงนี้อยู่ที่ร้อยแปดคน นะครับ
หนึ่งร้อยแปดคน
ครับแต่เข้าร่วมบางส่วนเพราะว่าตอนนี้เกษตรกรบางส่วนเนี่ยไม่มีพื้นที่นาทำกินแล้วก็โดนยึดไปบ้างบางส่วนนะครับก็
ครับ
ก็ก็ยังเข้าร่วมบางส่วนครับ
คนที่อยู่ข้างๆนะครับอย่างท่านบุญสมบรรเย็นนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับถามจริงๆว่าทำไมถึงเข้ามาร่วมแล้วก็ต่อยอดยังไงแล้วก็มีปัญหายังไงถึงเข้ามาร่วมแล้วก็ปรึกษาทางของกองทุนยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วผมเป็นอนุกรรมการจังหวัดอยู่ก็ก็รู้ไอ้แผนการเนี่ยนะแล้วอย่างหนึ่งก็เห็นก็พวกเกษตรกรเนี่ยมันก็เงินทุนการลงทุนน่ะเหมือนเหมือน การลงทุนเลี้ยงปลาเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินนะนะหนึ่งลูกปลาสองอาหารปลาเนี่ยทำให้เราเนี่ย ต้องใช้เงินทุนเยอะ แต่ให้เราไปหาที่อื่นมามันก็มีดอกเบี้ยแต่ที่กองทุนเนี่ยเขาเขาเขาไม่ปลอดดอกเบี้ยไงเราก็เลยคุยกันปรึกษากันว่าเราทำไงถึงจะทำแผนกุ้งกันได้ก็ปรึกษากับ พี่ประเชิญที่เป็นประธานกลุ่มแล้วก็หัวหน้าแช่มช้อยเนี่ยก็เลย มาทำ นี่ครับ
ท่านหัวหน้าแชมป์ช้อยครับถามนิดนึงว่าตอนนี้นะครับทางกลุ่มนะครับทั้งทั้งประธานแล้วก็ทางเกษตรกรสมาชิกนะครับให้คำปรึกษามาถามเราอะไรบ้างนะครับ
คือทางกลุ่มเนี่ยค่ะหลังจากที่เรามีนโยบายในการปล่อยกู้ปลอดดอกเบี้ยเนี่ยทางกลุ่มก็มาติดต่อสำนักงานในฐานะท่านประเชิญชัยเนี่ยเป็นประธานอนุนะคะก็มาติดต่อสำนักงานเพื่อที่มาขอแบบฟอร์มแล้วสำนักงานก็ร่วมกับอนุกรรมการจังหวัดในการลงพื้นที่ที่ไปให้ความรู้เรื่องการเขียนแผนโดยประชุมสมาชิกทั้งหมดขององค์กรที่มีความเห็นความคิดเห็นว่าจะต้องการกู้เงินเพื่อไปลดต้นทุนในการประกอบอาชีพอะค่ะ
ครับ อืม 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 ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบนี้นะครับมีคนเข้ามาเยอะไหมมีขอแบบนี้นะครับเราแล้วก็อนุมัติแผนโครงการฟื้นฟูในพื้นที่จังหวัดของเราเป็นไงบ้าง
ขอเข้ามาเนี่ยมีสองกลุ่มแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยปล่อยไม่ทันกับงบประมาณปีงบประมาณนะคะก็ได้อนุมัติไปเพียงกลุ่มเดียวในวงเงิน
อืม ครับ
เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเศษ
แนะนำเกษตรกรยังไงว่าจะต้องวางแผนยังไงการตลาดยังไงต่างๆเราต้องเข้าไปแนะนำไปฟื้นฟูยังไงบ้าง
อ๋อเรามีอนุกรรมการจังหวัดค่ะอนุกรรมการจังหวัดในส่วนที่เรามีการแบ่งอำนาจหน้าที่ในการสนับสนุนเรื่องแผนและโครงการในการกำกับติดตาม
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีหลายหลายหน่วยงานที่เราร่วมไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดเกษตรอำเภอ
ครับ
ในการขับเคลื่อน สินค้าขององค์กรนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมีเลี้ยงเลี้ยงปลาแล้วก็ทำนาค่ะ
อืม ปลาสลิดนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับถามจริงๆว่ามีขั้นตอนยังไงถามท่านบุญสมนิดนึง
คือปลาสลิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำมันมีสองอย่างนะมันมีปลาหอม
ครับ อืม
คือปลาหอมเนี่ยเขาทำมาตั้งโบราณโบราณแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยทานเพราะว่ามันมีมันมีกลิ่น
อืม ครับ
กลิ่นปลากลิ่นหอมของมันแต่ว่าเขาจะทานปลาแดดเดียวคือหรือปลาน้ำแข็งอ่ะมันมันทำมันทำขึ้นมาตอนหลังนี่แหละเพราะว่ามันราคาถูก
อืม อืม อืม
ถามว่าปลาอย่างเดียวกันไหมก็อย่างเดียวกันแหละแต่เขาทำทำกรรมวิธีสองอย่างทำปลาหอมกับทำปลาแดดเดียว เพราะปลาหอมเนี่ยจะตากต้องตากสองแดด
อันนี้คือเป็นเทคนิคเลยนะครับ
เทคนิคเลยใช่
ท่านประธานครับถามนิดนึงว่าวันนี้นะครับธุรกิจของปลาสลิดบ้านเรานะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ธุรกิจบ้านเราดีนะครับปลาเนี่ยแต่ว่าประเด็นก็คือตอนเนี้ย การเลี้ยงยากขึ้น
ครับ
เลี้ยงลำบากขึ้นเพราะแหล่งน้ำ
อืม แล้วที่ทางก็แพงขึ้น
<laughs> ใช่ลำบากขึ้น
เอ่อถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงมีอะไรมาปรึกษาทางสาขาทางกองทุนยังไงบ้างได้มาคุยอะไรที่ต่อยอด
ก็การต่อยอดเนี่ยผมเป็นหนึ่งในซีเอ็มไอจังหวัดด้วย
ครับ
นะครับก็ร่วมกับสำนักงานก็ได้มีการคุยกันในบางส่วนว่า ตอนนี้ขายออนไลน์ได้
ครับ
ครับก็มีออนไลน์ที่เสริมมาได้นะครับเรื่องปลาสลิดนะครับครับ
ท่าน หัวหน้าสาขาครับ อยากให้บอกพี่น้องเกษตรกรสมาชิกที่ดูทีวีของเราด้วยนะครับว่าวันนี้นะครับอย่างเคสแบบนี้นะครับเราจะเขาจะอยากเข้าเป็นสมาชิกเป็นอย่างไรต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้สำนักงานก็เปิดรับ สมัครสมาชิกของสำนักงานกองทุนนะคะสามารถติดต่อได้ทุกสำนักงานสาขาจังหวัดซึ่งเรามีอยู่ทุกสาขาแต่อาจจะอยู่ในสถานที่ต่างกันบางจังหวัดอาจจะอยู่ศาลากลางบางจังหวัดอาจจะอยู่อาคารพาณิชย์นะคะอย่างน้อยก็คือสำนักงานกองทุนอาจจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกรได้ระดับหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องหนี้เรื่องฟื้นฟูที่ปลอดดอกเบี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ปลาที่ผมถืออยู่ตรงหน้าคือปลาหอมนะครับกิโลละเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
คือปลาสลิดบางบ่อเนี่ยมันดังไปไปทั่วโลกนะ
ครับ
จริงๆก็คนก็เอาชื่อปลาสลิดบางบ่อไปสรุปปลาสลิดบางบ่อจริงๆคือต้องเป็นปลาหอม
อืม
ที่กลางหางแผ่
อืมเห็นแล้วนะครับน่ากินมากครับเช้าๆแบบนี้นะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับที่วันนี้นะครับให้องค์ความรู้นะครับวันนี้นะครับกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงหมดเวลาแล้วครับผมและอีกสามท่านต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน